เฟรมที่ ยี่สิบสาม ครับ
Ding Junhui to break.
จะจบในเฟรมนี้เลยหรือเปล่า ติงจะเปิดเฟรมนะครับ ในขณะที่อีกโต๊ะหนึ่งนะครับ เจมี่คลาร์กนำแมคกิลอยู่ เก้าต่อแปด นะครับ ยังอีกยาวเลยครับตอนนั้น โอ้ลูกนี้ชมน้ำเงินมาบังด้วย แล้วลูกแดงก็ไม่ได้อยู่หน้าหลุมด้วยนะครับ อยู่ห่างหลุมประมาณสักหนึ่งคืบ ถ้าจะถ้าจะไซด์โค้งมาก็อาจจะไม่ลงได้ เนี่ยแทงชิ่งก่อน โอ้ยผ่านไปก็โดนสิครับแบบนี้ โอ้ยสู้เยอะไปหรือเปล่าครับติง นี่วันนี้มาแลกจริงๆเลยนะ <laughs> ยังไม่ทันไรครับ รอนนี่สตีเฟนเฮนรี่บอกว่าจะเป็นไม้สุดท้ายของติงในฤดูกาลนี้หรือเปล่า โอ้นี่เพิ่งแทงเป็นแดงแรกเองนะครับ
Six.
ปีนี้รอนนี่มาดีแล้วกันครับ มาแบบเหมือนกับมุ่งมั่นแล้วก็ซ้อมมาดีครับ เขาบอกว่าเขาซ้อมแค่สองอาทิตย์นะครับ แต่ว่าซ้อมบนโต๊ะที่ได้มาตรฐานแข่งขัน
Seven.
เขาบอกเขาซ้อมแค่สองอาทิตย์พอครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีไปเล่นโชว์ตามสนุกเกอร์คลับต่างๆ ซึ่งสภาพโต๊ะไม่ได้ ก็ไม่ได้ช่วยเกมเขาเท่าไหร่ แต่สองอาทิตย์ก่อนแข่งขันนี่เขาซ้อมกับโต๊ะที่ได้มาตรฐาน ไม่ได้บอกนะครับว่าซ้อมที่ไหน
Twelve. Thirty.
โอ้กระจายแดงก็ได้นะครับลูกนี้ หรือจะหรือจะไม่กระจายเดี๋ยวดูก่อนนะฮะมาเล่นลูกโดดก่อน
Eighteen.
Nineteen.
เดินมาดูเลยแดงข้างดำนี่แหละครับ เขาจะต้องมาจัดการกับแดงที่อยู่
Give me a second, please.
สองลูก เกะกะดำให้ได้ นี่ดูนะครับติงความแม่นยำของติงก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
Thank you. Twenty-five.
แต่รอนนี่นั้น เก้าสิบสอง เตะโอ้โห
Twenty-six.
ก็ยังเช็ดได้อยู่ครับใกล้นิดนึงดูสิครับ ตรงไหนก็เหงา เอาละหลุมยาว
Thirty-three.
ชมพูกับแดงก็เออชมพูกับดำแทบจะไม่มีเล่นหายไปครับโอ้โห
Thirty-four.
แล้วได้ดำด้วยแทงขนาดนี้ก็เอาแชมป์ไปเถอะโอ้โหพอดีเลยครับดูสิครับน้ำหนักค่อยๆซึมมาแล้วก็มายืนเป๊ะเลย
Forty-one. Forty-two.
ดิ่งตัดสินใจเล่นลูกข้างชิงพอไม่ลงก็ลุกขึ้นมาตีศอกได้เลยฮะ
Forty-nine.
เนี่ยครับหกสิบแปดแต้มเท่านั้นเองเหลืออีกไม่ถึงยี่สิบแต้ม
Fifty.
ดูสิครับ average ต่อเฟรมไม่ถึงสิบสามนาทีนะสิบสองนาทีสามสิบเก้าวิแต่วันนี้ประมาณสิบ สิบนาทีวันนี้เฉลี่ยสิบนาทีต่อเฟรม
Fifty-seven.
จะปิดด้วย century เลยไหมครับ โอ้โห
Fifty-eight.
หลุมกลางได้ครับ หลุมบนก็ได้ ดูว่าชมพูตั้งอย่างไร อ๋อ ต้องเล่นหลุมกลางแล้วล่ะครับ หลุมกลางทางซ้าย
Thank you. Sixty-four.
ก็จริงๆแล้ว ทั้งจอห์น พารอตทั้งสตีเฟนเฮนรี่บอกว่าอย่างเดียวของติงที่เป็นปัญหาของเขาในปีนี้คือลูกหลุมยาวนะครับ
Sixty-five.
การเข้าเบรกอะไรต่างๆของติงก็ยังโอเค แต่ถือว่าลูกหลุมยาวไม่มาเรียบร้อยครับ อีกแดงเดียวแต้มขาด
Sixty-seven. Sixty-eight.
เจ็ดเฟรมภายในหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที
Seventy-one. Seventy-two.
จบด้วย century ไปเลยแล้วกัน รอนนี่ สองเซนติดไปเลย เนี่ยดูสิครับ
Seventy-nine. Eighty.
มาร์ควิลเลียมส์มีการบ้านโอ้แทงแบบนี้นี่มีลุ้นเลยนะ
Eighty-seven.
เพราะเท่าที่ดูมาเนี่ยนะครับ ยังไม่เห็นใครแทงได้ลื่นไหล แล้วก็รวดเร็วแม่นยำเหมือนรอนนี่เลยครับ
Eighty-eight.
แม้กระทั่งจัดทรัมป์ก็ยังเรียกฟอร์ม top form มาให้ยังเห็นไม่ได้นะครับ หลังจากผ่านไปสองแมตช์
Ninety-three.
โอ้ พลาดลูกนี้
Ronnie O'Sullivan.
ก็ได้เก้าสิบสามครับ
Three. Frame.
แล้วก็เรียบร้อยครับ
Okay.
<laughs> ก็เอาชนะไป
Wonderful frames from
สิบสามต่อสิบ
ten.
เฟรมนะครับ
Ronnie O'Sullivan goes to the
<laughs> ดิงนี่ยกนิ้วให้เลยบอกนาย
the three times champion
นายแน่มาก
Mark Williams. Ronnie O'Sullivan wins by thirteen frames to ten.
ก็จะเข้าไปเล่นกับมาร์ควิลเลียมส์ในวันพรุ่งนี้นะครับ ในช่วง ยี่สิบนาฬิกา